สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้ก็ผมมาถ่ายทำวิดีโอ เกี่ยวกับโบราณ ตรงนี้ก็คือบ้านทุ่งน้อยเนาะ
ครับ
ตำบลจระเข้สามพันอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับวันนี้ผมอยู่กับ เจ้าของข้ออีกข้อหนึ่งชื่ออะไรครับ
ประพันธ์เสียระ
ปะ
พระพระประพันธ์
ประพันธ์นะครับมีมีชื่อเล่นป่ะครับ
คือฟัน
ครับที่ทราบในวงการโบราณก็คือเสี่ยฝันทุ่งน้อยนะครับอีกท่านหนึ่งก็คือ สมเด็จนะครับซึ่งเป็นคนดูแลคอกวัวของเสี่ยโต๊ดนะครับแล้วก็ เสี่ยโต๊ด ขาย ลูกเรามาที่ เสี่ยฝันนี่เสี่ยฝันนี่เยอะหลายตัวประมาณกี่ตัว
แปดตัวครับ
ประมาณแปดตัว
แปดตัว
นะครับก็ตรงนี้แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นหลานเนาะเป็นเป็นหลานชายของเสี่ยฝันนะครับสวัสดีทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
ลานใจเสียฟัน
ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณ เสี่ยฝันนะครับแล้วก็ขอบคุณทางสมนึกอีกรอบหนึ่งที่พามาชม ลูกเกิดจากคอกของเสี่ยโต๊ดนะจึงมาชมตรงนี้นะครับว่าผลงานที่คอกที่ทางเสี่ยฝัน ซื้อมาเนี่ยผลงานเป็นยังไงนะครับก็ก็ตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ในเบื้องต้นเนี่ย คงต้อง อยากให้เสี่ยฝันเล่าประวัติความเป็นมาเรื่องการเล่นโบราณ นะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มเล่นว่าเล่นเป็นยังไงนะครับ
ก็ก็คือที่ตำบลจระเข้เนี่ยที่จัดหัวลานเนี่ยจะเป็นประเพณี เป็นประเพณีประจำมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็เล่นกันมาตั้งแต่ดั้งเดิม
อืม ครับครับ
ก็ เวลานวดข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรพอเสร็จจาก เกี่ยวข้าวแล้วก็ก็ จัดงัวลานมาเล่นกัน
ครับครับ
มีเป็นพวงพวงบ้านนึงก็พวงนึงมีเยอะนะจระเข้เนี่ยเมื่อก่อน
พูดง่ายจระเข้ที่เล่นเล่นกันเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะเมื่อก่อนนะมีเป็นสิบสิบพวงอะ
อ๋อ อืม
บ้านนึงก็พวงหนึ่งก็มันก็มีงอคานนึงก็เรียกงอคานก็เรียก เรียกพวง
ครับครับ
แล้วก็ก็พอนัดมาเล่นกันก็ก็มาเล่นคืนนี้ไปเล่นบ้านพวงนี้บ้านนี้
อืม
แล้วก็อีกนั้นก็ไปเล่นตรงโน้น
ครับครับ
ก็บ้านเดียวกันนี่แหละ
ครับครับ
แล้วก็ไปเล่นกัน
อืม
ก็ปลูกกันนะงัวงัวก็ราคามันก็ดีขึ้นนะงัวงัวไทย
สมัยก่อนเล่นเล่นวัวนี่วัวลานนี่เป็นวัวที่นี่หรือไปซื้อมาจากที่ไหน
ส่วนใหญ่จะงัวที่สองที่เลยครับ
ก็คือที่นี่อ่ะพูดง่าย
สองที่
วัวที่เราเอาไปเอาไปทำนงทำนานี่แหละ
ที่ใจกับงัวท้ายนานี่แหละครับแล้วก็เอามาเล่นกัน
อืม อืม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 
ครับ
อืมแล้วเป็นไงเล่นแล้ว
ก็
จน
คือเมื่อก่อนก็ก็เล่นกันแบบว่าก็เล่นเอาความสนุกอะ
ความสนุก
ความสนุกอย่างเดียว
เล่นกินเหล้าเล่นกินเหล้าใครแพ้ก็เสียเหล้าขวดครึ่งขวดเหล้าขาว
อืม อ๋อประมาณนั้นใช่ไหม
ก็เล่นเราเล่น
สมัยก่อน
อืม
กันแบบก็มาได้เอาเงินเอาทองแบบ
เขาไม่มีการพนันครับ
ไม่มีการพนันนะเนาะอืม
แบบ ไม่มี
แพ้กันไปของใครเก่งก็ของคนนั้นดัง
แต่มามาเดี๋ยวนี้เขาจะเล่นติดไปทาง
อืมเออได้เสียกันนะได้ได้เสียก็จะ
<laughs> ครับครับครับ
คือเปลี่ยนตามยุคตามสมัยอะพูดง่ายๆเนาะเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
ครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนคนแถวเพชรบุรีขึ้นมาซื้องัวแถวจระเข้นะ
ก็หมายความว่าจระเข้นี่ก็มีวัวดีๆเยอะนะ
บ้านวัว
โอ้โหบ้านวัวเลย
บ้านวัวเลย
เหรอ
คนจคนทางทางเพชรน่าจะ
มีเกือบทุกหลังคาเรือนนะคนสมัยก่อน
ส่วนใหญ่จะขึ้นมาซื้อวัวแถวนี้หมด
เหรอ
ทางเพชรบุรี
อืมเออแล้วสมัยที่ที่ที่เสี่ยวเสี่ยฟัน เล่นนี่มีวัวที่ว่ามีชื่อเสียงไหมของ
ตอนตอนนั้นผมยังเด็กๆอยู่
เออ
ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่คนรุ่นโตๆเขาเล่นกัน แต่ผมผมมาเพิ่งมาเล่นกันเมื่อตอนรุ่นรุ่นพวกผมมาก็คนโตๆนั้นก็จะเลิกกันหมดเลย
อ๋อ เลิกหมดแล้ว
อ่า
แล้วแล้วแล้วมันเริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่ตอนที่เล่นจริงจังอะเสี่ยฟัน
ตอนนั้นก็
ที่เล่นจริงจังอะ
ก็เยอะแล้วก็เพิ่งจะเล่นกลับมาเล่นกันเมื่อตอนที่ ที่นายกเนี่ยนายกคนปัจจุบันเนี่ย
ครับครับ
เขาก็รื้อฟื้นขึ้นมาตอนนั้นก็เป็นรองนายกอยู่ ก็จัดเกิดขึ้นมา ถ้าถ้าไม่จัดถ้าจุดนี้ไม่จัดขึ้นมาก็คงไม่มีอ่ะ
ก็คงเงียบไปเลย
ก็คงเงียบไปเลย
หมดประเพณี
นานนานยัง
ก็หลายปีแล้วก็เป็นสิบสิบปีแล้ว
เหรอ
ครับ
อืมก็คือ
แล้วก็ทำแต่แต่พอผมกลับมาเล่นปุ๊บผมก็ทำเป็นถูกต้องอ่ะ ทำเป็นประเพณีวัวลานก็ขออนุญาตจากทางผู้ว่า
อืม
มีใบมีอะไรเสร็จตรงผมอ่ะขอจัดงานทีงานลูกปู้งานวัดงานสงกรานต์
อืม อืม
ลอยกระทง
อืม
ผมจึงจะจัดกันตำบลจระเข้นะ
ครับครับ
คือจัดเป็นประเพณี
อ
คือืทำถูกต้อง
ม แล้ว
ข้อข้อใบอนุญาตถูกต้อง
แล้วทุกวันนี้ยังยังมีอยู่ใช่ไหม
มีครับ
ยังมีการเล่น มีงานประจำปีของ
มีมี มีมีมี
ของของจระเข้เลยก็จะมีวัวลานประจำ
ครับก็มันติดโควิดเนี่ยถ้าไม่ติดโควิดก็จัด
แล้วเราไปปีปีนี้จัดไหมปีนี้ปีนี้
ปีนี้ไม่ได้จัดก็ยังยังติด
อ๋อก็ติดยังติดโควิดอยู่นะ
ยังติดโควิดก็ต้อง
อ๋อก็เลยยังไม่อนุญาตเท่าไหร่
สั่งไม่อนุญาตสั่งอำเภอยังไม่อนุญาตื
อ มถ้าถ้าไม่มีโควิดก็ปกติ
ปกติปกติก็จะจัดแบบตามประเพณีงานลอยกระทงงานหลวงปู่เพี้ยนในวัด
ปกติ อืม อืม
แล้วก็งานลอยกระทงงาน เดี๋ยวที่ต้องอะไร งานใหญ่ๆเนี่ยที่ที่
งานวงงานวัดพวกเนี้ย
งานนั่นแหละนั่นแหละก็จะจัดให้ทางวัดทางอะไร
อืม เออแล้วเสี่ยฟัน มีวัวลานตอน ที่เล่น แล้วก็มีวัวลานเยอะๆอะตอนไหนที่เป็นเล่นมาเล่นเองเนี่ย
ก็นี่แหละช่วงจากที่เราก็ตั้งกันขึ้นมาใหม่เนี่ย
สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วก็อยู่กับท่านนายก
แล้วแล้วตอนนั้นมีมีวัวเยอะไหม
ตอนนั้นมี ก็มีไม่กี่ตัวตามตีตัวแต่บางงัวมีเยอะอยู่กัน รวมๆกันอยู่
เอาไปรวมกลุ่มไปวิ่งอ่ะ
ก็คือทั้งทั้งทั้งทีมเนี่ยแต่มีเยอะอยู่
อยู่เยอะ
เอ่อกลุ่มใครกลุ่มมันของเราไป
อ๋อ
แล้วก็ไปรวมคนเล่นก็ไปรวม
รวมเลี้ยงรวมไปเลี้ยงรวม
แล้วแล้ว ทีมของเสี่ยปั้นนี่มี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  มีกี่ทีม ที่หยุดเล่นด้วยกันที่เป็นเวลาไปทีก็รวมไปกี่ตัวกี่
ก็นี้แหละที่เลี้ยงกันอยู่ทุกวันนะก็มีนายก มีผู้ใหญ่
อืม
แล้วก็พวกกำนัน
อืม
ร่วมร่วมกันเราไปเล่นก็ไปด้วย
รวมๆกันอืมก็คือเป็นทีมเดียวพูดง่าย
เป็นทีมเดียวกัน
อ๋อเป็นทีมเดียวกัน
หมู่บ้านเดียว
อ่า
หมดเลย
หมู่บ้านเดียว
แต่ตอนเลี้ยงนะเลี้ยงของใครของมันเยอะ
ต่างคนต่างเลี้ยง
นะแต่ไปซ้อมก็ซ้อมของเรา
ครับ เวลาออกลานก็ก็ยกทีมทั้งหมดจระคือเป็นทีมของจระเข้สามพันเนี่ยพูดง่าย
ก็ไปกัน ก็ไปนั่นแหละนั่นแหละครับ
อ๋
ช่วยกันเพชร
ช่วย
อ
ก็ไป
เพชรก็ไปผมก็เคยไปเพชรไป
มีมีมีวัวดังๆมั้งเนี่ยแต่ที่ที่เล่นมาสิบปีที่ผ่านมา
มีตัวหนึ่ง
ที่
มี
ทุ่งน้อยนี่มีตัวหนึ่ง
ที่ทำชื่อให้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 เสี่ยปั้น
มี
เหรอที่ชื่ออะไร
ยอดแล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็ดัง
เนี่ยยอดชายตัวนี้
ยอดชายนี่ก็ดัง
ไอ้ไอ้ยอดชายใช่ไหม
แต่ตัวที่ตายของไอ้ไอ้เส้นไหนๆที่ได้ถ้วยอะ
ลูกยอดนั่นนั่นได้ถ้วยพระราชทานมา
นานยังตัวนี้
ได้เรื่องของมือประจวบ
ปีแรก
นานยัง
ปีแรกเลยงานพระนคร
กี่ กี่กี่ปีที่แล้ว
กี่ปีประมาณ
ได้ประมาณกี่ปีสี่ห้าปีได้นั่น
สี่ห้าปีประมาณสี่ห้าปี
ก็คือก่อนโควิดอ่ะ
ก่อนโควิด
แต่ก่อนโควิดสองปีสามปี
อ๋อก่อนโควิดสองสามปีอ่ะ
อืม
ได้ประถ้วยจากนู้นเลย
อืมชื่อชื่ออะไรยุยุยุคยอดนะ
ไอ้ตัวนั้นชื่อ
กำไร
กำไลนครปฐม
รักกำไลนครปฐมแต่ถ้วยพระราชทานด้วย
อืม
อ๋อเป็นตัวนี้เป็นวัวจากไหน
ฮะ
เป็นวัวซื้อจากไหน
ตัวไหนก็ถือกันมาจาก ไม่ใช่หรอกมั้งมันเป็นงัวตำตำอะไรโรงเล้าอะไรตำหลังนะก็ปล่อยอยู่ตำแถวนครโทมันแหละแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ก็ถือกันมาแล้วก็ก็ไปทับจับกันมา แล้วก็เลี้ยงมาประจอมประจอม
ก็คือไม่มีไม่มีเราก็มีไม่มีกอว่าไงแล้วแล้ว
เขาคงมีเหล้าคงมี
มีแต่เราไม่รู้
มีมีเหมือนกันใช่ไหม
ทีนี้
ว่าเข้ามาปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็ถือเห็นมัน
มีก็
อ๋อ
แบบเขาถือมาแล้วเขาก็มาปล่อยไว้ตำใน
แบบแบบ
อื
นั่น
มเราไปเห็นแล้วก็ไปขอซื้อ
ก็ถือกันมา
วิ่งได้ถ้วยเลยนะได้
ตัว
แล้ว
ถ้วยที่
นั้นเก่งเก่งที่สุดแล้ว
ที่ประจวบ
เป็นเป็นวัวนอกหรือวัววัวรอง
งัวงัวนอก
วัวนอกใช่ไหม
งัวทับเลย
วัวทับเลยใช่ไหม โอ้โหเนาะอืม
เจอกับทางปราณบุรีอะไรนู้นแหละทางโน้นแหละ
ไฟดังๆนี่มีกี่ไฟ
มันกินแมทใหญ่ตลอดนะ
ก็ก็คือ
คือแมตช์ใหญ่ๆอะ
คือคือไปเล่น ก็เล่นส่วนใหญ่ก็เล่นแม่จะใหญ่ทางนั้น
แมตช์ใหญ่นั้นเลยใช่ไหม
แม่ใหญ่ทางนั้น
ก็ประมาณกี่ไฟ ที่
ตัวตัวนั้น
ที่ ตัวตัวเด็กกำกำไรนี่แหละ
อ๋อตัวตัวนั้นก็ไล่ไล่ฝ่ายอืม
ตัวตัวดัง
ขี้ไฟแบงงู
ซ่องไฟที่เห็น
ที่เห็นนั่นน่ะที่ได้ถ้วยน่ะ
อ่า ต้องต้องฝ่ายทีนี้ไอ้งอที่ที่ว่าเราไม่ได้จดได้จ่ามาที่มาเล่นปกติอย่างนี้อีกต่างหาก
ไฟสุดท้ายก็ได้ถ้วยก็ไม่ได้ออกวิ่งอีกเลย
อืม
ที่ฝ่ายใหญ่ๆก็ต้องทำฝ่าย
อืมไอไอกำไรนี่นะ
ครับ
อืมแล้วแล้วเราไปได้ถ้วยพระราชทานนี่ ไปเล่นที่เพชรใช่ไหม
ประจวบ
ไปจวบเล่นที่เพชร
ประจวบ
ที่ขายทหารเลย
อ๋อที่ค่ายทหารที่อ๋อที่ค่ายบอลไก่ที่เขาว่ากันนะในค่ายธนรัตน์ใช่ไหม
ปราณบุรีปราณบุรี
นั่นแหละนั่นแหละขายทหารช่วย
อ๋อถ้วยยังอยู่ไหมถ้วย
อยู่
อยู่ใช่ไหม อืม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 
ตัวนั้นก็เวลาได้ถ้วยหมากก็หยุดวิ่ง
หยุดวิ่งเลยใช่ไหมอืมอืมอืม
นี่ไงแค่นี้มันจะใหญ่กว่านี้สักหน่อย
แล้วแล้ว แล้วแล้วพอ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกใช่ไหม
ใหญ่
ใหญ่กว่านี้น้อย
เตี้ยๆยาวๆเบ็ดๆ
อื ม
จะจะนั่นนะ
จำได้ไหมตอนนั้นนะที่ว่าได้ถ้วยนี่ชนะวัวที่ไหน เออชนะวัวเพชรบุรีอะเนาะ
น่าทับเข้า
ชนะอืมเราไปทับเราวัวนอกอ่ะพูดง่าย
แล้วมันรู้สึกว่ามันจะได้มากอ่ะ ได้มากรอบเหมือนก็ได้ได้ถ้วย
อืม อืม
แปดเก้าสิบรอบเขา
ชนะด้วย
อืม
หัวนอกเข้านะ
ครับครับครับ
ผ่านแผลก็ก็ดีก็ก็
อืม
ได้รับถ้วย
หักก็ให้ถ้วยเลย
หอยถ้วยเลยใช่ไหมอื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 ม ก็ก็โอ้โหก็ก็ถือว่าเป็นวัวที่สร้างสร้างชื่อเหมือนกันเนาะ
ก็จะก็สร้างชื่อให้กับตำบลจระเข้นะ
เออ เออจระเข้อะคนรู้จักอ่ะ
อืม
แต่มันก็ตายไปแล้ว
ไม่
มีอะมีแต่
ก็เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
แล้วฟังอยู่นี้แล้วครอบอยู่ตรง
ว่างอยู่ที่คอกนั่นนะที่เรา
นี้
เออแล้ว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 เขาแก่ตายใช่ไหม
ผ่านมาเมื่อกี้เลย
แต่
อ๋อเลี้ยงจนแก่ตายเลย อืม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 หลังจากนั้นก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ได้นานเนี่ยตัวนี้
นี่ นี่แล้วก็ยังมีข้างในอีกที่บ้านนายกนี่ก็มีไล่ตัวตัวเก่งๆอ่ะ
เหรอ เหรอ
มีไล่ตัว
อืมแล้วแล้วของของของเสี่ยฟันเองนี่ก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหม
ครับนี่ตัวลูก
นี่ได้มานานตัวนี้
นาน
ตัวนี้ชื่ออะไรนะตัวนี้
ยอดจ่า
นี่ยอดชายเนาะเป็นวัวจาก
เป็น
จากจังหวัด
เพชรบุรี
เพชรบุรีนะ
ซื้อมาตั้งก็ออกไปใหม่
ซื้อแต่เจ็ดเดือนอ่ะ
อ่านั่นแหละ
อืมแล้วมาแล้วเป็นไงบ้างมาพอมาอยู่
ดีครับก็ตัวนี้มันยังไม่ได้ถาเป็นตามส่วนใหญ่จะเป็นบ้าตามบ้ารอง
อืมบ่าสามกับบารอง โอ้บ่าสามกับบารองก็ไม่เบานะ
บากนั้นเลยที่เขาห้างัวนะ
เออก็หาหากันบ่าสามกับบารองกันแหละ
บาตามบารองนี่แหละ บ้าทับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
เออ
เนี่ยเมื่อก่อนเมื่อก่อนครูกับลูกค้าที่กำนันประชุมซื้อจากจอเกไปนี่เนี่ยตัวนี้แหละ
เหรออ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม
ครับจะอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อจะคู่กับตัวนี้เลยวะน่ะเออ
จะกู้ตัวนี้เลยต่อมันจะอยู่ด้วยกันเลย
ขาด
ลูกค้าตัว
อ๋อลูกคาดนะของโรงงานประชุมนะของนายกประชุมอ่ะ
นั่น ก็ซื้อไปจากนี้
อืมอ๋อลูกคาดเป็นบัวที่จระเข้สามพันใช่ไหม
ก็ก็จะโอเค
อืมตัวนี้ก็เป็นตัวบ่าสามแล้วก็ตัวนั้นก็เป็นบ่ารอง
ครับ บ้านรอ
โอ้โหเนาะ
ขาดผู้ใหญ่อะไรนี่
ลูกค้ากำนันนะที่ที่ซื้อซื้อกำนันมาก็ไม่อยู่ครับ
โอ้เนาะ อืมอืมอืม
นั่นซื้อไปค่าไปตามแส้น
ไอ้ไอ้นี่เป็นบ่ารองนี่เนาะ
อันนี้บ้าตาม
อันนี้บ่าบ่าบ่าสามบ่าสามตัวนี้บ่าสาม
ตาม
ผลงานเคยเล่นรองไหม
นะ
เคยผูกรองไหม เคยไหมว่าสามอย่างเดียว เคยผูก
ส่วนส่วนใหญ่จะทำตามมันก็ไม่
สามอย่างเดียวนะไม่เคยลำลองเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็ในปีนี้ว่าจะเล่น
แล้วตอนที่ดังๆเนี่ย
ตอนนั้นข้ามันมาเจ็บเนี่ย
เหรอ
ข้ามาเจ็บแล้วก็หยุดไปหลายปีปีต้องปี
เออแล้วแล้วแล้ว ไอ้มีคนมาขอซื้อไหมบาทสามเนี่ยเยอะ
ไม่ ตอนนั้นมันเขาก็หายต้องต้องแสนว่า
เออ
ก็ไม่ขาย
อืม
ก็ก้วมกำลังกำลังรุ้งเนี่ยมันก็
กำลังรุ่งก็เลยเก็บเก็บไว้เล่นนะเพื่อไง
แล้วก็ คือคนเวลาเวลาเล่นแล้วมันรักนะข้องอ่ะความดี
อืมใช่ใช่เวลากำลังรุ่งยิ่งรักเลยล่ะ
อ่าพอเขาหายราคาก็ไม่ขายอย่างนั้น
เออใช่อยากเก็บไว้อ่ะ
แต่แต่ตอนนี้ถ้าใครมาซื้อก็ไม่มีใครซื้อแล้วมันโตแล้ว
อ่าเหมือนเหมือนกับมัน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 โตอะมันจะเกษียณแล้วนะ
เออ ถ้าถ้าเราจะค้ายต้องค้ายช่วงหัวกำลังรุ่ง
กำลังรุ่งอ่ะเออก็จะได้ราคาหน่อยประมาณนั้นแหละ
นะนะน่าเงินได้ดี ครับ ตอนนี้พวกเรากล้าเลี้ยงตายคาคอกกัน
อื ม อืม
ไม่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 ให้ไปไหน
อาอายุเขาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ไล่ปีเลยนะนี่เนี่ย
ห้าปีถึงไหม
ถึง
หกปีประมาณ
ต้อง
ผมว่าน่าประมาณ
หกเจ็ดปี
ถ้ามันต้องคล้ายๆกับลูกค้านั่นแหละมันจะแก้ไก่ค้า
เออประมาณหก
หกเจ็ด
ปีนึง
เจ็ดปีแล้วงัวตัวนี้เจ็ดปีนะไม่ถึง
ปีอะเนาะ หกเจ็ดปีอะ
มันมันนะประมาณแก้ไก่ลูกค้าประมาณสักปี
สิบปี เจ็ดปีประมาณเจ็ดปีขาวยางแปดปี
อืม อืมประมาณเจ็ดปีอะ
มันจะโตกับลูกค้าประมาณปี
ประมาณนั้นแหละงัวรุ่นเนี้ย
อืมอืมหกเจ็ดปีอะมันหกเจ็ดปีอะ
แต่ยังวิ่งยังเหมือนเดิม
ยังเล่นอยู่ใช่ไหม
เลยเนื้อไปสอมเลย
บ่าสามเหมือนเดิม
ครับเนี่ยเนี่ยปีเนี้ยว่าจะลองถับ
อืมเราจะลองทับดู
จะลองเล่นถับนอกเลย
อู้
นี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
เคยเคยสนามซ้อมเคยลองทับทับดอกไหม
ก็นี้เราจะลงปีนี้เลย
อ๋อยังไม่เคยลองเลย
เออ
ครั้งแรกจะลองเลยทีเนี้ย
ปีนี้จะลอง
โอ้
ถ้าถับได้ก็เล่นถ้าถับไม่ได้ก็ก็ว่าจะหยุดเลย
เลี้ยงไว้
คิดยังไง อยากลองดูเฉยๆอะ
อยากลองดูก็มันมันมันเฮ้ยมันวิ่งแล้วมันงอนวิ่งติ
อยากลองอ่ะอยากลองอ่ะอยากลองอ่ะ
มันวิ่งตีนเดียวนะงอนตัวเนี้ย
อ๋ออยาก
วิ่งยังไงอยู่อย่างนั้นเลย
โอ้โห โอ้เนาะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลองลองซ้อมดวงอะไรดูเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวให้ทางแบงค์ส่งข่าวให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไง
อ่านี่มันยังอ้วนเนี่ย
นะไอ้บาสามไปเล่นนอกเลยเนี่ย ผมอยากรู้เหมือนกัน
เมื่อเมื่อต้องเมื่อเมื่อต้องระวันเนี่ยไปสอนทำบารอง
โอ้ อืม
มันเลยไปโอ้โห
เหมือนกัน
โอ้ไปทำรอง
เออนั่นแหละ
ซ้อมซ้อม
เออซ้อมแบบดีเหมือนกัน
แล้วดีเลยเลย
โอ้นะครับ
ก็คิดว่าจะลองทับดู
ลองทับดู
เห็นมันทับไปรองดี
อืมเออ
งัวถ้าทำรองไปทับมันก็น่าจะไป
น่าจะไปกันนะ
อืม
อืมเดี๋ยวลองติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะเอา ไปลองผูกนอกดูแต่
ครับ
ผูกรองเนี่ยโอเคแล้วตอนสนามซ้อมเนาะ
อ่า ครับทีนี้มันยังอ้วนเนี่ยอย่าให้มันพร้อมมันก็จะพอดูมันกินนะนะโอ้โห
ครับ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  อืมอืมอืม
ยาดันสารเรากินแป๊บเดียว
มันหิวมันก็จะกิน
อืม หญ้าดีด้วยเนี่ยหญ้าเนี่ยนี่หญ้าปลูกวะ
ย่างวะละ
ไม่ได้ปลูกเลยขึ้นเอง
เนี่ยปลูก เหรอโอ้หญ้าตัวนี้ดีเลยหญ้าอย่างเงี้ย
เนี่ยดีแน่นปึ๊กเลย
มันเออมันแน่นเลยแล้วมันกินแล้วอ้วนเลยนะพูดง่ายแล้วกินแล้วอ้วนเลย
พอฝนตกก็พรึบแตกอีก
เออ เออเหมือนเหมือนหญ้าปลูกเลยเนาะ
มันปลูกมันไม่ได้ปลูกเลย
เออหญ้านี่ดีมากเลยได้หญ้าอย่างเงี้ยเลี้ยงวัวดีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะเนาะ
ครับ
หมาก็ดีแบบนี้ลามอ่ะหมาหมาเนี่ยชอบเลย
เออ เออใช่พวกมังหญ้ากิน พวกสัตว์กินหญ้าชอบมันมันมันนิ่มไง
นั่นเลย
ต้องก็ซื้อมาเยอะเนอะตัวเล็กๆตรงน้องก็ซื้อมาจากน้องข้าวน้องมีสามสี่ตัว
อืม อืม
เราซื้อมาตั้งบรรทวน
อืม
อ่ะ
น้องข้าว
ก็ พูดถึงไอ้ตัวนี้แล้วต่อไปก็ มีชุดไหนที่ซื้อเข้ามาใหม่
นี่แหละจุดนี้แหละ
ชุดนี้มาจากคอกนู้นแหละ
ๆชุดชุดนี้
จุดนี้แป้ตัวเนี่ยถือจับมา
คอกไว้เข้าที่เราได้
นะครับนะ
ได้ช่องมาสี่ห้าวัน
ที่ยาวันเนี้ย
ท่านผู้ชมที่ ที่ให้ทาง ผมนึกมานั่งคุยด้วยเขาว่า ชุดใหม่ที่ท่านที่เสียฝันเนี่ยซื้อมา แปดตัวใช่ไหม
แปดตัว
ใช่ครับ
แปดตัวเนี่ยก็คือมาจากข้อของเสียโต๊ดนี่แหละ
เสียตัว
ครับ
ก็เลยให้ทางผมนึกมามานั่งคุยด้วยว่า แปดตัวนี่มีมีเหล่าไหนบ้างเล่าเล่าให้ฟังนะ
มีตัวนี้เราโคฮัก
เหล่าโปหักหนึ่งเหล่าโปหัก
จุดนะหนึ่งตัวราชบุรี
เหล่าโปหัก
อ่าแล้วตัวนี้ก็แม้มันเป็นคล้ายๆงูประกวดไทยกิ๊กงูเด ราชบุรีเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ย
อ่าอ่า
แต่เราไม่รู้ว่าเราไหนนะ
เหล่าไหนก็คือวัวราชบุรี
เอองูราชบุรีไอ้ตัวด้านมันเพชรบุรี
อ่า ด่างเพชรบุรี
เออไอ้ตัวนั้นราชบุรี
ราชบุรี
ลูกเขี้ยวเข้าหักที่ว่าเราโพหักกันนะไอ้ตัวนั้น
อ่าเขียวก็หักอ่า
อ่าแล้วโน้นของโคฟ้า
อ่าอ่า
ไอ้หน้าจุดนู้นกำแพงเส้น
อ่า ครับครับ
เออ แล้วไอ้นู้นเราเล่าลูกอีตัวห้างดองแม่นากันแต่ไม่รู้ว่าเข้ามาจากไหน
ก็คือไม่รู้เรา
น่าจะเอามาจากบ่อบ่อตะกั่วดอนยี่ห้อมัวคนแก่ๆเลี้ยง
อืม
คอกเดียวก็ไอ้เลี้ยนชัย
ข้อเดียวเหรียญชัย
อ่า
อ่าอ่า
คู่เนี้ย
อืม
แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นงัวมาจากทางเมืองกาญไอ้โคดำนั่นนะ
ครับครับครับอืมอืมอืม
แต่ไม่รู้ไอ้ทิศมันไม่อยู่ไอ้ทิศมันไปซื้อแม่มันมา
ได้มากี่เดือนละ
ถึงจะมาได้สี่ห้าวัน
เพิ่งจะเอาออกจากคอกมาได้เดียววันเนี่ยไอ้
เสียมา
จับมาได้สี่ห้าวัน
นี่ยังกินนมร้องอยู่
เนี่ยได้
เพิ่งได้มาเสียมาเดียวท่านผู้ชม <laughs> ผมคิดว่าได้มาสองสามเดือนแล้ว
อย่างก็ก็เนี่ยเดี๋ยว
เพิ่งจะเอามาเ
เออ
เดี๋ยวเจ้าน้านี่จะตอนยังไม่ได้ตอนเลย
พิ่งจะแยกเข้ามา
เออไม่ได้ยังไม่ตอนเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังเลย
อย่างเลย
ยังอ๋อ
แปดตัวยังไม่ได้ตอนเลย
อายุเขาประมาณเท่าไหร่กี่เดือน
ไอ้ตัวนี้ปีฟ้าๆนิดนิดหนึ่ง
ประมาณปีแปดเก้าเดือน
ก็
เออไอ้โน้นปีครึ่งไอ้ตัวใหญ่ของ
งัว
เออ
เขาน่ะ
งัวมันมี
เออ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
น้องหมดแล้วไง
ยังไอ้นี่ยังไม่มี
อืม
ไอ้ด่างมันยังไม่มีไอ้ด่างนู้นเออไอ้ด่างนู้นมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพอตอนตอนเสร็จให้เขาพักกี่วัน
โอ้ไอ้แดงโคดำมันยังไม่มี
ก็ประมาณเดือน
พักเดือนเดี๋ยวแล้วก็ก็ไปลองสนามซ้อมดูอื
ก็ไปลองลองได้ ลองได้เดือนต้องให้ได้เดือน
ม ได้เดือนให้แผลก็หายเนาะแผลก็ดีขึ้นอืมอืมอืม
ก็จะไปลอง
ก็ไปลองซ้อมดูว่าเป็นยังไงก็คือตอนนี้ก็มีนอกจากวัว จากคอกของเสี่ยโต๊ดแล้วก็มีวัวของจากไหนอีกที่ซื้อมา
ก็ก็น้องวังไผ่น้องข้าว
น้องไฟน้องขาวน้องไฟกี่ตัว
น้องไผ่ต้องตัว
สองตัวน้องขาว
น้องข้าวสามตัว
สามตัว อืมทั้งหมดมีกี่ตัวที่ชุดใหม่ตัวเล็กที่เดี๋ยวให้ผู้ชมเห็นนะครับหลังจากที่เราคุยกันเสร็จเดี๋ยวพาชมวัว
สมมติกี่ตัว
ทั้งหมดกี่ตัวตัวเล็กที่ชุดเนี้ย
นับดิ
ลองนับไปดิ
เยอะนะ
แปด สิบสองสิบสี่สิบห้าแล้วมั้ง
สิบสี่ตัว
โอ้เยอะมาก
อ๋อ
สิบห้าตัว
มาตัวทางไอ้ตัวใหญ่นี่ป่ะ
อืมเอาจุด
สิบหกตัวสิบเจ็ดตัวไอ้โผเออ
ถ้าถ้าไม่รวมตัวใหญ่ก็ประมาณสิบสิบห้า สิบหกตัวเนาะไม่รวมตัวใหญ่ตัวเนี้ยนะ
โอ้ตัวเล็กๆรุ่นนะ
โอ้อยู่ในให้คอกที่โสด
โอ้เนาะ ก็ถือว่าอุ้ย ไปซื้อมาทำไมโอ้กะ
ก็ตั้งคาเลย
ฟังคานได้เลย
แต่มันเก่งอะนะ
เออมันมันมันตั้งคานได้เลยอยู่แล้วล่ะ
ก็แป้ตัวก็ได้คาหนึ่งแล้ว
เออมันได้คานหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
แต่ถ้าเก่งอะนะ
มันมันเกินคานเลยทำไปเนี่ยสิบกว่าตัวได้สองคานเลยอ่ะ
สิบตัว
พี่ท่านจะจะเลือกนะจะเลือกเอาไปไว้ตรงไหน
จะเลือกเลือกเอาก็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 ต้องก็ต้องดูตีน
เลือกเอาตัวไหนเก่งก็ ให้ดูตีนว่าเขาไปด้วยกันได้ก็ได้เลย
อ่าใช่ใช่
เออ
ตีนตัวไหนเร็วก็มองขึ้นมาอยู่ข้างบน
เออ ตัวไหนช้าก็เอาไปชุดอีกชุดหนึ่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออ <laughs> ว่ากันไป
แล้วไม่วิ่งก็คุ้น
เออวิ่งก็ปล่อยเข้าไปพูดง่ายตามตามระเบียบเออ
ครับ
โอ้เนาะ โอ้โอ้โอ้นี่คือ วัวลานนะครับชุดหนึ่งของชุดใหม่ของเสี่ยฝันนะครับนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะให้ท่านผู้ชมนะครับไปชม พาชมเดี๋ยวจะให้ทาง ทางสมนึกไปดูด้วยว่าตรงไหนตรงไหนอธิบาย อีกรอบหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปชมไปชมกันเลยครับ